เสียงดัง
นี่ครับ ร้อนมากเลยครับร้อนเยี่ยๆเลยครับ หน้าดำเห็นพริกดำกูว่าหน้ากูดำกว่าพริกอีกเนี่ย <laughs> ร้อนชิบหาย โอ้เนี่ยฮะ
บอกนิ้วแม่เขาก็พองหมดแล้วน่ะ
ปิ้งร้อนๆนะครับพอปิ้งร้อนๆเสร็จแล้วก็ส่งไปทางโน้นนะ
ลูกเนี่ย
ให้
เนี่ย
เย็นๆแม่งแกะไม่ออกอะต้องแกะแม่งร้อนๆ
อืม
อืมแล้วก็ดูมือยายฮะ
ฟันเลย
ลูดเข้าไป ลูดเข้าไปนะฮะ
เผ็ดร้อนๆน่ะ
เฮ้ยกว่าจะได้แดก
ถ้าจะมาบ่นว่าทำไมแพง
นะครับไม่ มันไม่แพงนะครับมันไม่แพง ดูวิธีทำแล้ว
โลเท่าไหร่
เราจะรู้ว่า <laughs> เหี้ยโคตรทรมานเลย
บอกสิซื้อสดๆมาก่อนไม่ย่างโลเท่าไหร่
เนี่ยครับ ตอนสดๆแม่งก็แข็งดีอ่ะ พอร้อนหน่อยแล้วแม่งเหี่ยวเหี่ยวเหมือนไรก็ไม่รู้
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเปลือกอีกเปลือกก็กินไม่ได้
ฮะ แม่บ่นนะแม่บ่น
เปลือกก็กินไม่ได้เนี่ย โอ้ย
โอ้ยอย่างร้อน
ร้อน
รอกินรอกิน